สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับความรู้มากมายเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมของ Investorz กันนะครับ ท่านเคยพบปัญหาแบบนี้ไหมครับ แถบเครื่องมือของโปรแกรม AdvancedGET หายไป โดยไม่ได้ตั้งใจหรือหายไปเอง วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ทุกท่านครับ หากท่านเปิดโปรแกรมมาเข้ามาแล้วไม่พบแถบเครื่องมือการใช้งาน แถบเครื่องมือใช้งานหายไป หรือแถบเครื่องมือท่านหายไปโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ให้ทำตามผมดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านเข้าคำว่า view ตรงนี้นะครับ ด้านบนอันที่สามนะครับ คลิกเสร็จแล้วให้ท่านคลิกมาที่ show all toolbar ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดทีนึงแล้วให้ท่านทำการออกและเข้าใหม่นะครับ ให้เข้าโปรแกรมที่โปรแกรม AdvancedGET เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นแท็บเมนูตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากท่านไม่อยากได้แท็บเมนูตัวไหนหรืออยากได้แท็บเมนูวางไปวางไว้ตรงไหน สามารถลากแท็บเครื่องมือได้อย่างแบบนี้เลยนะครับ สามารถลากได้ตามที่ท่านถนัดเลย ไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือท่านจะเอาไว้ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านไม่อยากได้แท็บเมนูไหนตัวไหนท่านสามารถสร้างได้เลยครับ สามารถเลือกได้เลยตรง toolbar ตรงนี้ อยากได้อันไหน หรือไม่อยากได้อันไหน ก็ท่านสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย อยากให้ตรงไหนหายไปหรืออะไรไม่หายไป สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ก็สามารถตกแต่งได้ตามใจที่ท่านชอบได้เลยครับ ถ้าท่านไหนชอบแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรท่านก็สามารถมาเลือกตรง Show to ตรงนี้ได้ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ยากเท่าไหร่ครับ สามารถทำกันได้ทุกคนหรือสามารถทดลองใช้กันได้ทุกคนนะครับในฟังก์ชันนี้ หากท่านดูแล้วชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดไลค์ให้พวกเราชาว Investorz กันด้วยนะครับ หากท่านอยากรับชมวิดีโอการตั้งค่า AdvancedGET ต่างๆ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับ